นิยายเสียงองค์หญิงสิ้นแคว้นผู้แต่งเฟิ่งอู่เซี่ยอี้ให้เสียงโดย AI เปรมวดี บทที่ 3 พบเจอ ภายในพระราชวังแคว้นจี้ บ่ายวันหนึ่งที่แสงแดดส่องผ่านห้างนั่งเข้ามาในพระราชวังองค์ชายอิงย่าเดินช้าๆไปตามทางเดินภายในวังพร้อมด้วยขันทีมู่จินที่เดินตามหลังเงียบๆดวงตาของอิงย่าสำรวจบริเวณโดยรอบท่าทางอ่อนแอเหมือนเดิม ในขณะที่เดินผ่านสวนในพระราชวังหางตาของอิงย่าเหลือบไปเห็นเงาของคนผู้หนึ่งกำลังนั่งอยู่ที่ม้านั่งหินใต้ต้นไม้ใหญ่ใบหน้าเรียวเล็กของเด็กหญิงอายุไล่เลี่ยกับเขาดูสงบนิ่ง นางกำลังตั้งใจจดจ่ออยู่กับหนังสือเล่มหนาที่วางอยู่บนตักใบหน้าของนางดูงดงามอ่อนหวาน แต่ในดวงตากลับสะท้อนถึงความเฉลียวฉลาดเกินวัยเขารู้ว่าเด็กหญิงคนนี้คงเป็นองค์หญิงเพียงหนึ่งเดียวของแคว้นจี้องค์หญิงรัชทายาทมีหลัน องค์ชายอิงย่าชะงักเล็กน้อยแต่ไม่ทันที่เขาจะได้เดินต่อเด็กหญิงคนนั้นก็เงยหน้าขึ้นมาสบสายตากับเขาอย่างไม่ตั้งใจ เจ้าเป็นใครองค์หญิงมีหลันเอ่ยถามมาขณะก้มลงมองสำรวจร่างของอิงย่าด้วยความสงสัยในวังไม่มีเด็กชายตัวเล็กแบบนี้สักคนแล้วทำไมถึงมีเด็กชายมาเดินในพระราชวังแห่งนี้ได้ องค์ชายอิงย่าชะงักเล็กน้อยเขายิ้มบางๆพร้อมกับโค้งศีรษะลงเล็กน้อยข้าเป็นตัวประกันจากแคว้นจินองค์ชายอิงย่า ตัวประกันมีหลันขมวดคิ้วเล็กๆนอนแม้จะยังเด็กแต่นางก็เข้าใจถึงความหมายของการเป็นตัวประกันดีถ้าจำไม่ผิดหลายวันก่อนก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ในท้องพระโรงแคว้นจินส่งตัวประกันมาเป็นเพียงเด็กป่วยเช่นเจ้าหรือ อิงย่ายิ้มบางๆถึงข้าจะดูป่วยไร้ค่าแต่ข้าคือตัวประกันที่แคว้นจีนส่งมาอย่างถูกต้องทุกอย่าง องค์หญิงมีหลันเงียบไปครู่หนึ่งนางสบตากับอิงย่าอีกครั้งแววตาที่ไร้เดียงสาของเขาทำให้นางรู้สึกสงสารเขาขึ้นมา เจ้าอยากพักที่นี่หรือไม่มีหลันถามขึ้นพลางชี้ไปที่ม้านั่งอีกฝั่งหนึ่งใต้ต้นไม้ใหญ่ นางรู้สึกสงสารในเด็กชายตัวเล็กคนนี้ อิงย่ามองนางอย่างพิจารณาก่อนจะพยักหน้าก้าวไปนั่งลงบนม้านั่งด้านข้าง บรรยากาศในสวนเงียบสงบมีเพียงเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ทั้งสองนั่งนิ่งขณะที่มีหลันหันกลับไปอ่านหนังสือในมือแต่อิงย่ากลับใช้โอกาสนี้สังเกตนางอย่างละเอียด นางเป็นเด็กที่แตกต่างจากคนอื่น หลังจากเงียบไปครู่ใหญ่มีหลันก็เอ่ยถามขึ้นโดยไม่มองหน้าเขาเจ้าจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหน นานเท่าที่แคว้นจีนจะพึงพอใจหรือจนกว่าแคว้นจี้จะไม่ต้องการข้าอีกอิงย่าตอบเสียงเรียบ มีหลันหันกลับมามองเขาอีกครั้งรู้สึกได้ถึงบางอย่างในน้ำเสียงของเด็กชายคนนี้นางเก็บความสงสัยนั้นไว้ในใจก่อนจะพยักหน้าเบาๆหวังว่าเจ้าจะมีความสุขในแคว้นจี้นะ อิงย่ามองเธอด้วยแววตาที่ลึกลับข้าหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นเช่นกัน และนั่นคือการพบกันครั้งแรกขององค์ชายอิงย่าและองค์หญิงมีหลันทั้งสองยังคงไม่รู้ว่าโชคชะตาได้ขีดเส้นให้พวกเขาพบกันไม่ว่าจะด้วยสถานะใดก็ตาม2 ปีต่อมาสวนในพระราชวังแคว้นจี้ บ่ายวันหนึ่งที่แสงแดดส่องผ่านร่มเงาต้นไม้ใหญ่ในสวนของพระราชวังท่ามกลางความเงียบสงบและสายลมเย็นที่พัดผ่านองค์ชายอิงย่าในวัย8 ขวบเดินมาพร้อมกับขันทีมู่จินอย่างคุ้นเคย โดยมีปลายทางคือม้านั่งหินใต้ต้นไม้ใหญ่ที่เขาและองค์หญิงมีหลันมักพบกันประจำ องค์หญิงมีหลันที่ตอนนี้อายุ12 ปีนั่งอ่านหนังสือเล่มหนาบนตักนางอยู่ในชุดเรียบง่ายแต่สง่างามผมของนางถูกรวบไว้อย่างเป็นระเบียบสายตาคมกล้าจดจ่อกับหน้ากระดาษอย่างตั้งใจแม้จะมีอายุห่างจากอิงย่าถึง4 ปีแต่ทั้งสองก็ดูเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่เชื่อมโยงกันอยู่ เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าของอิงย่าใกล้เข้ามามีหลันเงยหน้าขึ้นจากหนังสือสายตาของนางสบเข้ากับอิงย่าที่เดินมานั่งตรงม้านั่งฝั่งตรงข้ามท่าทางของเขายังคงอ่อนแอบอกบางเหมือนเดิม เจ้าไม่เคยสายเลยสักครั้งมีหลันกล่าวขึ้นน้ำเสียงของเธอแฝงความขบขันเล็กน้อยขณะที่นางวางหนังสือลงบนตักเจ้าไม่คิดจะใช้เวลาเล่นเหมือนเด็กทั่วไปบ้างหรือ อิงย่าหัวเราะเบาๆข้าไม่คิดว่าเวลาของข้าจะเหมาะกับการเล่นข้าชอบที่นี่มากกว่า มันเงียบและทำให้ข้าได้คิด มีหลันมองอิงย่าอย่างพินิจเจ้าดูไม่เหมือนเด็กอายุ8 ขวบทั่วไปนะ นางกล่าวพร้อมกับหัวเราะเบาๆบางครั้งข้ารู้สึกว่าเจ้าเหมือนผู้ใหญ่ในร่างเด็ก อิงย่าหยิบใบไม้แห้งที่ปลิวลงมาบนม้านั่งเขาหยิบมันขึ้นมาพิจารณาก่อนจะพูดอย่างเรียบๆเจ้าเองก็ไม่เหมือนเด็กอายุ12ทั่วไป เจ้ามีความรับผิดชอบมากกว่าที่เด็กทั่วไปจะมี มีหลันพยักหน้ารับนั่นก็เพราะข้าคือรัชทายาทข้าต้องแบกรับหน้าที่มากมายตั้งแต่ยังเด็ก ทั้งคู่เงียบไปครู่หนึ่งขณะที่มีหลันหันกลับไปมองหนังสือในมือส่วนอิงย่าก็ใช้สายตาสำรวจรอบๆสวนเขามักใช้เวลานั่งเงียบๆและสังเกตสิ่งต่างๆทุกครั้งที่อยู่กับมีหลัน ในขณะที่ทั้งคู่ใช้เวลาร่วมกันเช่นนี้อิงย่าก็พูดขึ้นเบาๆเจ้ารู้หรือไม่ข้าคงจะไม่เรียกเจ้าว่าพี่หญิง มีหลันเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยพร้อมกับหัวเราะเจ้าควรเรียกข้าว่าพี่หญิงข้าแก่กว่าเจ้า4 ปีและเป็นองค์หญิงเจ้าไม่ควรเรียกข้าอย่างห้วนห้วน องค์ชายอิงย่าเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มบางๆและตอบกลับข้าไม่คิดว่าความต่างของอายุจะทำให้เจ้าดีกว่าข้าหรือข้าอ่อนแอกว่าเจ้า มีหลันจ้องมองเขาอย่างพิจารณาแววตาของเด็กชายผู้นี้เต็มไปด้วยความมั่นใจและความเข้าใจเกินกว่าเด็กทั่วไป นางเองก็อดทึ่งในความคิดของอิงย่าไม่ได้แม้เขาจะเด็กกว่าแต่กลับดูมีความคิดลึกซึ้งที่หาได้ยาก ข้าชอบเจ้าที่เป็นแบบนี้มีหลันกล่าวพร้อมรอยยิ้มเจ้ามีความมั่นใจและข้าคิดว่าเจ้าน่าจะเป็นอะไรที่มากกว่าแค่ตัวประกันของแคว้นจิน อิงย่ามองนางด้วยสายตาที่ลึกล้ำแต่ไม่กล่าวอะไรเขาเพียงแค่ยิ้มบางๆไม่พูดอะไรออกมา บรรยากาศรอบตัวเงียบสงบสายลมเย็นพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ใบไม้ที่ปลิวไสวไปมา มีหลันเอนหลังพิงพนักมานั่งหลับตาเบาๆดื่มด่ำกับความสงบที่ห่อหุ้มรอบตัวนางเสียงนกร้องอยู่ไกลๆและเสียงลมที่พัดผ่านเป็นเหมือนบทเพลงธรรมชาติที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายทุกครั้งที่ได้อยู่ในสวนแห่งนี้กับอิงย่านางรู้สึกเหมือนได้ปล่อยวางจากความกดดันของการเป็นรัชทายาท ข้าอยากให้เวลานี้ยืดยาวไปนานๆมีหลันพึมพำออกมาเบาๆเหมือนพูดกับตัวเองมากกว่าที่จะคาดหวังคำตอบจากอิงย่า อิงย่าเหลือบมองนางใบหน้าเรียวเล็กของมีหลันดูสงบและผ่อนคลายไม่เหมือนเวลาอยู่ในท้องพระโรงหรือเมื่อนางทำหน้าที่ในฐานะองค์หญิงเขามองนางอยู่นิ่งๆและสัมผัสได้ถึงความปรารถนาของเธอที่ต้องการความสงบสุขจากชีวิตที่เต็มไปด้วยภาระและความกดดัน ข้าก็เช่นกันอิงย่าเอ่ยเบาๆหลังจากที่เงียบมานานน้ำเสียงของเขาอบอุ่นและจริงใจบางครั้งข้าก็ปรารถนาให้ช่วงเวลาที่เงียบสงบเช่นนี้อยู่ได้นานเท่าที่ต้องการ